ภัยร้ายจากมลภาวะและแสงแดด ที่ควรป้องกันก่อนที่ผิวคุณจะเสียไปก่อนเวลาอันควร มลภาวะหรืออนุมูลอิสระ เกิดจากสภาพอากาศในปัจจุบันของเราที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก มีฝุ่นละออง โมเลกุลชีวภาพ หรือวัตถุอันตรายชนิดอื่น ๆ ปะปนอยู่ และตัวอย่างมลภาวะทางอากาศที่เป็นภัยต่อผิว เช่น ฝุ่น ควัน แสงแดดที่ร้อน และเต็มไปด้วยแสง UVA และ UVB ซึ่งนับได้ว่าเป็นปัญหาใหญ่ที่ทำร้ายผิวมากกว่าที่คิด ก่อให้เกิดอาการผิดปกติกับผิวได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นผิวจึงต้องการเกราะป้องกันตลอดทั้งวัน มลภาวะหรืออนุมูลอิสระ เป็นสิ่งสกปรกที่มีอนุภาคเล็กกว่ารูขุมขนถึง 20 เท่า สามารถทะลุผ่านและเข้าไปฝังตัวอยู่บนผิวหนังของเราได้ และส่งผลให้เกิดปัญหาผิวต่างๆ ตามมาดังนี้ 1. ทำให้เซลล์ผิวเสื่อมสภาพ ผิวหมองคล้ำ ไม่กระจ่างใส 2. ทำลายชั้นคอลลาเจนและชั้นไขมันบนผิว ทำให้ผิวเกิดริ้วรอยเหี่ยวย่น ผิวมัน ขาดความชุ่มชื้น เนื่องจากรังสี UV ในแสงแดดทำลายคอลลาเจนในชั้นเซลล์ผิวและเนื้อเยื่อใต้ชั้นผิวหนัง ทำให้ผิวเกิดริ้วรอย จุดด่างดำ และความหมองคล้ำได้ 4. ทำให้เกิดการอุดตัน ผิวแพ้ง่าย เป็นสิว และผดผื่นได้ง่ายกว่าปกติ ทำให้เกิดฝ้ากระจุดด่างดำ เนื่องจากรังสี UVA ในแสงแดดจะเข้าไปกระตุ้นเซลล์ผิว ส่งผลทำให้เม็ดสีเมลานินที่อยู่ใต้ชั้นผิวหนัง เกิดการขยายตัวมีขนาดใหญ่ขึ้น ส่งผลให้ผิวบริเวณดังกล่าว มีสีเข้มเป็นปื้นฝ้าหรือเป็นกระได้ วันนี้เรามีวิธีป้องกันก่อนที่ผิวจะเสียก่อนเวลาอันควรมาฝาก 1. หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่ที่มีมลพิษสูง และแสงแดดจัด หากจำเป็นที่จะต้องเผชิญกับแสงแดด ควรสวมเสื้อผ้าให้มิดชิด หรือจะพกหมวกหรือร่มไว้เพื่อใช้ป้องกันแสงแดดก็ได้เช่นกัน 2. ทาโลชั่นหรือครีมกันแดดก่อนออกแดดครึ่งชั่วโมง ทั้งนี้ควรเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีค่า SPF 30 ขึ้นไป โดยควรทาซ้ำทุก 2 ชั่วโมง และเลือกใช้ครีมบำรุงที่มีส่วนผสมของสารต้านอนุมูลอิสระ เพื่อสู้กับมลภาวะ และอนุมูลอิสระที่เราต้องเจอในทุกๆวัน และ 3. BOLLARAY fullerene Freeze-Dried Mask ผลิตภัณฑ์มาสก์หน้าที่มาในรูปแบบ freeze-dry ที่มีพลังการซ่อมแซมและดูแลผิวยาวนานถึง 24 ชั่วโมง ส่วนผสมหลัก 6 ชนิดมีดังนี้ 1. fullerene เป็นสุดยอดสาร antioxidant การันตีด้วยรางวัลโนเบลสาขาเคมี และเป็นราชาแห่งการชะลอวัย สามารถป้องกันอนุมูลอิสระได้นานถึง 24 ชั่วโมง และต้านอนุมูลอิสระได้มีประสิทธิภาพดีกว่าวิตามินซีถึง 172 เท่า สามารถปรับสีผิวให้กระจ่างใสอย่างต่อเนื่อง ยับยั้งการก่อตัวของเมลานิน และลดเลือนริ้วรอยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ให้ความชุ่มชื้นกับผิว แก้ปัญหารูขุมขนกว้าง 2. สารสกัดจากกล้วยไม้สกุลหวาย สุดยอดสมุนไพรต่อต้านริ้วรอยแห่งวัย มีกรดอะมิโนวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิด บำรุงซ่อมแซมผิว และกระตุ้นการขับของเสียของผิวหนัง ซ่อมแซมเนื้อเยื่อของเซลล์ผิว บำรุงและแก้ปัญหาผิวแพ้ง่าย ทำให้ผิวสวยเปล่งปลั่ง 3. สารสกัดจากว่านหางจระเข้ ให้ความชุ่มชื้นกับผิว ลดความมัน ปรับผิวเนียนนุ่มชุ่มชื่น ลดการอักเสบจากแสงแดด ลดรอยแผลเป็น ลดความหยาบกร้านของผิว และลดรอยแดงบนผิวหนัง 4. เบต้ากลูแคน ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นอย่างล้ำลึก ทำให้ผิวหนังกระชับและต่อต้านริ้วรอย สามารถซ่อมแซมเซลล์ผิวที่ถูกทำลาย กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน เพิ่มความสามารถในการสร้างใหม่ของเซลล์ผิว และเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิว 5. โซเดียมไฮยาลูโรเนต โมเลกุลเล็กสามารถซึมซาบเข้าสู่ชั้นผิวหนังได้ง่าย สามารถสร้างฟิล์มล็อกน้ำให้กับผิว ซึ่งจะทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื่น เนียนละเอียดและอ่อนโยน และยังสามารถชะลอความแก่ของผิวได้ และ 6. ไคโตซาน ต่อต้านอนุมูลอิสระ ยับยั้งการอักเสบ เพิ่มภูมิคุ้มกันของเซลล์ผิว ลดรอยแดงและลดบวม BALLARAY fullerene Freeze-Dried Mask เป็นผลิตภัณฑ์ที่ปราศจากสารอันตรายต่างๆ ดังนี้ 1. สารกันบูด 2. น้ำหอม 3. สารเรืองแสง 4. ส่วนผสมที่สตรีมีครรภ์ควรระวัง 5. สารแต่งสี 6. แอลกอฮอล์ 7. ส่วนผสมที่ก่อให้เกิดสิว และ 8. ส่วนผสมที่ทำให้เกิดอาการแพ้ และสุดยอดเทคโนโลยี Freeze-Dry ด้วยอุณหภูมิต่ำถึง-196 องศาเซลเซียส เพื่อรวบรวมทุกประสิทธิภาพของส่วนผสมทั้งหมดไว้ได้สูงสุด แผ่นมาสก์เนื้อใยไหมขนาดบางเพียง 0.01 มิลลิเมตร สามารถดูดซับเอเซนส์ได้มากถึง 99% สัมผัสนุ่ม อ่อนโยน ไม่ระคายเคือง ใช้ได้ทุกเพศและทุกวัย